จิ้มกับน้ำตำบักหุ่งค่ะ อืม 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 แซ่บค่ะ ตำบักหุ่งค่ะ อืม อืม ตำพอหยาบๆค่ะ ก็สิบ่ตำแหลกปานใดค่ะพี่น้องค่ะ ตำแบบพอหยาบๆเนาะค่ะเนาะ บักหุ่งมะละกอหน่อยก็สิยำไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ หน่อยก็สิยำไว้ เฮ็ดแบบนี้ไว้ ใส่กล่องไว้เลยค่ะ เอาใส่กล่องไว้ ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ทีนี้ ยามเราอยากเราก็จั่งสิเอามาตำกินค่ะพี่น้องค่ะ ใส่เส้นมะละกอไปนำหน่อยหนึ่งค่ะ เวลาเราตำแบบนี้มันจั่งน้ำบักพริกจั่งบ่กระเด็นใส่ค่ะพี่น้องจ๋า ประมาณนี้จ้า ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ น้องค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวกับน้ำตาล อ่า น้ำตาลทรายค่ะพี่น้องค่ะ น้ำตาลทรายกับน้ำตาลมะพร้าว ใส่ผงนัวลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ผงชูรสไปเลยค่ะ ผงชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ ตามใจชอบเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นมะเขือเล่นเนาะ มะเขือเทศ หรือว่ามะเขือพวงก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นมะเขือ ใส่ลงไปเลยจ้ะ เราก็บีบีให้น้ำมะเขือเทศออกจักหน่อยค่ะพี่น้องจ้ะ เสร็จแล้วก็จะใส่บักนาวแป้นจะลงไปเลยค่ะพี่น้องจ้า มะนาวแป้น น้ำเยอะมากเลย ใส่บักนาวแป้นลงไปค่ะ ตามด้วยมะกอกค่ะพี่น้องจ้า มะกอก อืม ด้วยมะกอกค่ะ อืม แล้วแต่ยี่ห้อใดก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บคือกันเบิดค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย น้ำปลาร้า อืม แล้วก็สิใส่น้ำปลาไปนำค่ะ ใส่น้ำปลาให้มันกลมกล่อมเนาะจ้ะ ตำเลยค่ะ ยั่วยั่ว อืม หอม หอมน้ำปลาร้าหอมน้ำปลาแดก หอมเครื่องเทศ ป๊าดหอมแรง ซิมเบิ่งน้ำจ้ะพี่น้องค่ะ อืม แซ่บแรง อุ๊ยเลิศแซ่บจ้ะ หลังจากนั้นก็เอาเส้นลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เส้นบักหุ่งสิอ่า สิยำไว้ค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย เอาลงไปเลยจ้ะยำไว้หน่อยยำไว้ประมาณได้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนี่แหละค่ะ แล้วหน่อยก็เอาแช่ใส่เอ่อช่องเย็นไว้เนาะตู้เย็นไว้ค่ะพี่น้องค่ะ เอาใส่ตู้เย็นธรรมดาจ้ะบ่ต้องใส่ช่องฟรีซค่ะ ยั่วเลยจ้ะ อืมหอม ป๊าด ตาแซ่บแท้ หอมน้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง แบบว่าหอมเครื่องเทศของเขาค่ะ อืมมันมีสีสัน น่ากินมาก ตาแซ่บแรงน้ำลายแตกอืม มะกอกก็มามะนาวก็มา ทุกอย่างมารวมกันตรงนี้ พู้นน่ะ ตำง่ายๆค่ะตำง่ายๆตำง่ายมากเลยจ้าน้ำลายแตกค่ะพี่น้องจ๋า ทุกอย่างมารวมกันที่ส้มตำ น่ากินมากอืม ป๊าดซิมเบิ่งค่ะ ซิมเบิ่งซิมเบิ่งซิมเบิ่ง น้ำลายแตก อืม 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 เลิศค่ะไปไปค่ะ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว ปังค่ะ หอยปังหรือหอยเชอรี่หอยปัง หอยเชอรี่เหรอค่ะ หอยเชอรี่กินกับแกล้มค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะแซ่บๆนำกันเด้อจ้า ต้มแล้วใหม่ๆ แซ่บๆนำกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะตำบักหุ่งค่ะ ตำแบบบ้านๆตำลาวๆค่ะพี่น้องค่ะกินกับบักหอยค่ะ ต้มบักหอยแล้วใหม่ๆค่ะพี่น้องจ๋า เป็นจั่งใดคะเป็นตาแซ่บบ่คะบักหอย ล้างทำความสะอาดล้างอย่างดีเลยค่ะบักหอย แต่ว่าบ่ได้ถูเปลือกเขาซื่อๆ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะอุ้ยหอมแรง หอมน้ำปลาร้าหอมแบบ ทุกอย่างมารวมกันตรงนี้เลยส้มตำ น่ากินมากเลย อุ้ยสวงแห้งเลยพี่น้องค่ะ หอม ไปเด้อค่ะกินนำกันเด้อค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะแซ่บๆกับหน่อยเด้อจ้าสุผู้สุคนเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะจ้าพานัว Channel ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้กินตำบักหุ่งค่ะพี่น้องค่ะ ตำบักหุ่งยั่วๆเลยค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะอืม กินกับบักหอยโข่งค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าแม่ค้าบอกว่าเป็นบักหอยโข่ง แต่ว่าบักหอยโข่งหนูว่ามันหายากเนาะค่ะหนูคิดว่าน่าจะเป็นหอยเชอรี่ค่ะพี่น้องค่ะ หน่วยใหญ่ๆหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ ผักเคียงเคียงก็จะเป็นผักบุ้งค่ะพี่น้อง ผักบุ้งผักบุ้งนาค่ะแล้วก็จะมีถั่วพู เล็กๆน้อยๆบักเขือลาย บักแตง ข้าวปุ้นค่ะ แต่ ข้าวปุ้น เหนียวๆดึบๆเลยค่ะ มาค่ะ ส้มตำค่ะ ไม่จิ้ม เอาหน่วยใหญ่ๆค่ะหน่วยใหญ่ๆไปเลย งามแฮงค่ะ ต้มแบบ ก่อนจะเอามาต้มหน่อยก็ต้องแบบว่า แช่น้ำเขาคืนนึงแล้วเอาเกลือโรยค่ะพี่น้องค่ะแบบให้ขี้เขาออกเนาะ อืม ตื่นแต่เช้ามาหน่อยก็มาล้างอีกสองน้ำสามน้ำ อู้หูจะออกได้บ่ มีหอยแมงภู่อีหลีนี่เห็นบ่ หอยแมงภู่ค่ะพี่น้องมีไข่ ไข่เขาจะสีชมพู หน่อยก็จะเอาแต่หัวเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวของเขานะคะ เจือดเลยค่ะ จิ้มกับน้ำตำบักหุ่งค่ะ อืม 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 แซ่บค่ะ ตำบักหุ่งค่ะอืม อืม ผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้งยอดแดงๆค่ะ อืม ถั่วพู อืม แซ่บ อืม แซ่บแฮงพี่น้องอืม อืม มะเขือ แซ่บ อืม อร่อยมาก อร่อย แซ่บนัวมาก อืม ขออนุญาตใส่ไม้ตะเกียบค่ะ แซ่บๆจ้ะ อืม หอย หอยเชอรี่ เอาแต่หัวเขา อืม แซ่บ แซ่บแฮง ตำบักหุ่งก็แบบแซ่บเลย ใส่บักกอกสุกลงไปสองหน่วย ใส่บักกอกสุกสองหน่วยบักนาวหน่วยหนึ่งค่ะ แซ่บแฮง แซ่บแฮง เอาขี้ออก แซ่บ อืม อืม อืมแซ่บแฮง แซ่บแฮงค่ะพี่น้องค่ะแซ่บนัว อืม อืม แซ่บ แซ่บแฮง อืม หน่วยใหญ่ๆเลยค่ะ ป๊าด โอ้โห เชอรี่ชัดๆเลยค่ะ เชอรี่ชัดๆเลยค่ะ ไข่เชอรี่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าอันนี้ขออนุญาตเอาตาออกก่อนค่ะพี่น้อง นี่ตาเขาจะอยู่หมองนี่ ตาเขาจะอยู่ตรงนี้ ดึงออกเลยค่ะ นี่ ตาเขาอยู่นี่ ออกแล้วค่ะตา ยายเราอยากเราบอกว่า เป็นหอยปังค่ะไม่ใช่หอยเชอรี่ค่ะ ก็เลยเอาค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าที่ ตลอดเวลาที่กินนี่คือบ่ได้เอาตาออกหน่อยบ่ได้เอาตาออกเลยค่ะ อันนี้หน่อยเห็นลูกมันใหญ่เนาะหน่วยใหญ่แฮงหน่อยก็เลยเอาตาออก มาค่ะ อืม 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 แซ่บ อืม อร่อย หวาน ค่ะ อืม แซ่บแซ่บแฮง หวาน หวานแฮง อืม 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 พูดนะ หน่วยใหญ่ๆเลยค่ะ เป่งๆเลยค่ะ หน่วยนี้ก็มีไข่คือกัน เอาขี้ออกก่อนอ่ะ อืม อืม แซ่บยัง แซ่บนัวมาก กินกี่ทีกี่ทีก็ไม่เบื่อ กินจักรอบก็บ่เบื่อ ตำปูปลาร้าค่ะพี่น้องอู้แซ่บแฮง แซ่บ แซ่บนัว เอาละค่ะพี่น้องค่ะอิ่มแล้วค่ะคลิปนี้นะจ้าก็ต้องไปก่อนค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ